ใครคิดเมนูพวกนี้วะมะ
มาคิดไง มันยังไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนั้นมันไม่รู้หรอก
ทำไมต้องมายุ่งกับความรักของโบ
จะรู้ต่อเมื่ออะไรปะได้ลอง
ใช่
ได้มีประสบการณ์ไปกินอาหารอิตาเลียนแล้วเชฟแบบเป็นคนอิตาเลียนพูดภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ
ดิฉันหนีเกือบตาย
บนโต๊ะ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป งับเป็นไงนะ ตายวันนี้แหละตายวันนี้ไม่รู้ว่าตายวันไหนแล้ว
เช้านี้แม่ทำอะไร ให้เรากิน
ทำอะไรกันมาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
ฮะ Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้แม่ทำอะไร บอกเลยว่าอลังการมากอันนี้เป็น request ของบิวเองนะช่วงนี้บิวไม่ค่อยกินกุ้ง ก็เลยจัดปูซะส่วนใหญ่เป็นเมนูปูก็เลยเดี๋ยววันนี้เนี่ย เจอกันนะคะ วิธีทำปูอบวุ้นเส้นนี่เจอกันเจอกันเฮ้ยรีบไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราตื่นเช้านะเราอะ
ต้องมาทาครีมโบอยากตื่นเช้ามาทาครีมทุกวันเลย
ทุกคนรู้ป่ะสิ่งที่ทำให้บิวตื่นตอนเช้าคืออะไรไหม
ไอ้อ้วนมันเคาะประตูแล้วก็เข้ามาเอาไดแล้วก็เป่าไดตรงนี้แล้วบิวก็นอนอยู่ตรงนี้บิวนอนอยู่ตรงนี้แล้วมันก็เป่าไดตรงนี้
เอ้าไม่ใช้สูตรสีส้มแล้วเหรอ
รีวิวจริงใช้จริง
หลังจากที่เรารีวิวรีวิวมาหลายๆครั้งอะทุกคนจะขอบอกอีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงเนี้ย
มีโป
เพราะช่วงเนี้ยเขามีโปรใช่ป่ะสกินซิต้าเขามีโปรชิ้นที่สองหนึ่งบาทเพื่อนก็เลยบอกว่าพี่บิวคะมันต้องใช้ยังไงคะแบบบางทีหนูซื้อซื้อ
โอ้หนูซื้อมาเลยอ่ะ
หนูซื้อ หนูซื้อคู่กันดีไหมหรือหนูควรซื้อ
เป็นสิว
Extra Bright ตัวเดียวดี
ถ้าเกิดว่าเป็นสิวเยอะให้ซื้ออันนี้สองให้ใช้ให้หายก่อนแล้วค่อยใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้จะช่วยปรับให้หน้าเราขาวกระจ่างใสรอยดำรอยแดงดูจางลง
แต่ถ้าเกิดว่าสิวน้อยให้ซื้อตัวนี้หนึ่งและก็ซื้อตัวนี้หนึ่งเพราะว่าต้องใช้คู่กัน
เพราะว่าเขามีโปรที่วัสันนะคะทุกคน
ใช่
ชิ้นต่อไปแค่หนึ่งบาทเท่านั้นรีบไปซื้อมาตุนกันนะคะรีบกักตุนเลยค่ะเพราะของใกล้จะหมดแล้ว
ไม่แต่จะบอกว่าอะไรว่าตัวเนี้ยมันทำให้หน้าแบบใสขึ้นจริงไม่ใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้
ทุกคนคือตอนนี้โบก็จะใช้ตัวนี้อยู่นะเพราะว่ากลับมาใช้อีกแล้วเพราะว่าสิวขึ้นค่ะทุกคนเป็นประจอดอสิวก็จะขึ้นแบบ
ใช่ เอาอย่างง่าย
ขึ้นรุนแรงอยู่
เอาง่ายๆเราเรียกน้องเขาว่าขวดสีส้มนะอันนี้ก็เรียกว่าขวดสีเหลืองต้องให้โบเล่าประสบการณ์เพราะโบใช้ตัวนี้เนาะก็คือสิว
คอยใช้ดู
ตกง
ตั้งแต่
ู
ตั้งแต่คลิปไหนวะน่ะตั้งแต่คลิปที่ยังนอนอยู่บนเตียงอะ
ตอนนั้นสิวเยอะมากๆแล้วก็หาย
หน้าเราขาวขึ้นจริงๆแล้วก็พวกรอยดำรอยแดงก็คือดูจางลงแต่อันนี้คือเพิ่งปะทุมาเลยนะ
ตัวน้องสีส้มเนี่ยบิวแนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนนะแต้ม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 สิวว่าแบบทาครีมอะไรเสร็จแล้วแล้วก็เอาเนี้ยแต้มเฉพาะจุดเอาใช่ปะ วันนี้จะแต่งหน้าปะ
ไม่แต่ง
อ๋อไม่แต่ง
โบจะโชว์ผิวสด
อ่าแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยบิวก็แนะนำนะใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยตัวนี้
ใช้จริงๆนะคนตัดพูดจริง
อืม
อันนี้ใช้จริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นนะ
ใช้จริงจริงไปทุกคนทายละ
ไปกินปู
หน้าแดงๆละอย่าลืมไปตำกันนะทุกคนถูกและดีจริงๆทุกคนก็ตกขวดละสามร้อยกว่าบาทเองปะหารกับเพื่อนก็ได้
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดนะไม่รู้ด้วยถ้าถ้าหมดแล้วเนี่ยโทษบ้านเราไม่ได้แหละ
ไม่แต่วันนี้เมนูเราเมนูอะไรเนี่ย
ปูอบวุ้นเส้น
ไม่ใช่ปูเป็นตัวนะปูเป็นก้อนไป
ไปดูวิธีทำดีกว่าเพราะว่ามาเตรียมของไว้แล้วมา มาบนแต่เช้าแล้ว
ฉากหลังของเราเป็นดอกไม้จากวันเกิดนี่วันนี้สวยเลย มาแล้วมะโอ้โหตอนยอนอันนี้คือไฮไลท์เด็ดของเราตอนยอนนะอันนี้ก็คือปูก้อนเลยนะมานะ
ใช่
โอ้โห ปูก้อนแล้วนี่อะไร
อาจิ้มฟูดนิดหน่อย
อาจิ้ม
มันไม่ใช่น้ำจิ้มนะมันคืออาจิ้ม
อันนี้ก็คือกระเทียมเครื่องผสมก็คือกระเทียมขิงแล้วก็รากผักชีแล้วก็อันนี้ต้อง
เครื่อง
อุ้ยทำไมหอมจังอ่ะ
รองพื้นค่ะแล้วก็จะมีส่วนประกอบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้
รองพื้น แล้วก็มีวุ้นเส้น
ใช่พระเอกของเราก็คืออันนี้
ปรู
ซื้อมาจากไหน
ตลาดบิ๊กซีค่ะ
โอ้
อ่ะ
ใหญ่มากดูนิ้วโป้ง
คุณแม่ไปแต่เช้า เดี๋ยวมาล้างอันนี้
อ่ะโบตาม
เฮ้ยมาซื้อนี้มาด้วยเหรอ
ซื้อลงทุนเลยซื้อมาเองเมื่อเช้าไปซื้อ
อันเท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้า
เขาก็มีขายเนาะในตลาดสดมันเป็นตลาดสดไง
มี
ตำอะไรก่อนกระเทียม
ตำไม่ใช่พริกไทย
เอ้ย พริกไทยค่ะต่อไปทำอะไรคะรองพื้นเหรอ
เราต้องรองพื้นก่อนนะไม่งั้นมันติด
อ๋อต้องเอาอันนี้รองพื้นคืออะไรมันหมูเหรอ
มันหมูมันหมูค่ะรองพื้นค่ะ
อ๋อรองพื้นนะไปกินบนๆเนาะ
อ่าใช่ลองให้มันไม่ติดไม่งั้นมันจะติด
ติดอะไรคะ
ติดติดหม้อ
ไม่งั้นมันเป็นอย่างนี้โบ
ต้องเล่นใหญ่แกมึงไม่น่าพูดคำนี้เลยกูเหนื่อย
ติดอะไรเหรอ
ไม่งั้นมันจะ
ติดเตติดเตติดเตติด ติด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 มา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 เต้นไม่เป็น
เดี๋ยวมาให้มันจบไป
เดี๋ยวลูกบังคับนะ
เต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 
เดี๋ยวลูกบังคับเดี๋ยวลูกบังคับนะ
โอ้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เราต้องปูพื้นก่อน
อ๋อใส่อะไรนะเนี่ย
เทียม
ขิง มีกระเทียมมีขิง รากผักชี รากผักชีหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้เลย ทุบปะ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 
อ่าส่วนผสมจ้ามีอะไรบ้างจ๊ะน้ำตาลปุ๊บ
ปี๊บ
จริงๆก็ใช้ทรายก็ได้นะ
ใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บ
แต่เพื่อความหอม
มาแล้วมีปูเท่านี้โบกับแจ้ก็ต้องกระทืบกันเลยมั้งเนี่ย
โบ โบพอแล้วโบโอ้โหแค่นี้ก็เจ็ดร้อยแล้วนะ
เฮ้ยไม่เชื่อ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 
มาบอกว่าอะไรบ้างตอนทำเมนูเนี้ยมาบอกว่ากูไม่ได้แล้วกูต้องเบิกละ
อ๋อ นี่นะคะเพื่อนๆคือหน้าตาของกอนที่เราเอามาวางนะคะ อ่าน้ำซอสเราได้แล้วนะแล้วเราเทเลยใช่ป่ะครับ
ใช่
อ่าแล้วเราใส่เข้าไป
มาใส่อันนี้ก่อน
วุ้นเส้นคิดว่าหมาจะเอาวุ้นเส้นไปผัดก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อราดอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเมนูนี้ไม่ยากนี่แค่เอาเครื่องมาเรียงเรียงแล้วก็ไปอบ
แต่ปูเราจะใส่สุดท้ายนะ
ถ้าเพื่อนๆไม่มีอันนี้เนี่ยก็อาจจะอบยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องแบบใช้ไอ้ตัวเนี้ยอบเลยฮู้
เราก็จะปิดมันจะพอดีเป๊ะแล้วกลิ่นมันอะจะอยู่ในนี้หมด
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาเปิด
พอเสร็จปุ๊บแค่เปิดแล้วก็กินได้เลย
ใช่แล้วเราเรามาพอเปิดปุ๊บเราใส่ปูลงไป
กี่นาที
ประมาณยี่สิบนาที
ว้าวมาแล้วเปิดเลย
เปิดปะ วับ
ว้าว
โอ้โหมา
โอ้โห
Looks so yummy.
ขอให้บอกว่าจะจัดเต็ม
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดคือใส่อะไรก้อนๆนะลูกชิ้นเหรอ
ไม่กระเทียมปั่นแล้วไม่ละเอียด
สวยมะข้างหลังสวยมะจากวันเกิดดิฉันนี่
ไหนวะ
น้องสุดที่รักจัดให้
ไม่เห็นเลยเลย ทุกคนคะเดี๋ยวเตรียมดูคลิปเร็วๆนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นวันเกิดที่โอ้โหดิฉันเสียเวลาไปประมาณเจ็ดวันเต็มๆในการจัดทุกอย่าง
เซอร์ไพรส์ เสียเวลา
บูจับตรงนี้ไงไม่เห็นร้อนเลย
เข้าไปอีกนิดนึงดิ
แล้วจะเข้าไปทำไมอ่ะเขาให้จับก้านอ่ะ
ก็มันจับผิด
จะเข้าไปทำไมอ่ะถ้ารู้ว่าเจ็บตรงเลยอ่ะ
ว้าว
มาแล้ว
หาต้อง
เฮ้ยพวกคิดแค่นี้สมพวกกู
เช้านี้
ไม่ร้องมันมี
แม่ทำอะไรอ่ะ
intro แล้วเดี๋ยวเขาไม่ไปดู intro กันทำไมปูมันใหญ่จังวะ
อ๋อ
โอ้โหโบกว่าจะต่อ
ปูกับเอ๋
ต่อราคามันได้
ทำไมเท่าไหร่ทำเอาเอาดีๆเอาเอาแบบเอาแบบไม่โกหก
แพงเจ็ด เจ็ดห้าสิบโกหกทำไมมันเป็นตอนไม่เห็นเหรอ
เจ็ดร้อยห้าสิบเดียว
โอ้โห
แต่แพงจริงเคยไปเคยไปครึ่งกิโลอะ
บิ๊กซีชนะไม่ได้ไปที่เขา
โลนึงพันกว่าบาท
ตายเดี๋ยวอัดมาให้
แล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อนๆนี่นี่นี่อ่ะ
โอ้โหแจ๋วบอ
อืมเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป งับเป็นไงคะ
ตายวันนี้แหละ
ตายวันนี้ไม่รู้ว่าตายวันไหนแล้วแล้วนี่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะราดลงไปบนปูเนี่ย อือหือ คนกินยังกินเลยเอ้ยคนกินยังอยากกินเลย
อืม
อุ้ยมันหอมกระเทียมนำนะมานะ
ใช่มันเทียมนำ
เขาไปรับปูกันจากไหนที่เขาขายในร้านอาหารเนี่ยไม่ถ้าเกิดว่าทำอันนี้ขายเนี่ยเป็นพันเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ถ้าขายเนี่ย
เลยครับ
เออต้นทุนแพงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าถูกถูกนะปูอ่ะ
อืมหอมโคตรเข้มข้นเลยอ่ะ
มันต้องข้างล่างไง
ต้องข้างล่างมันมีน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะถ่ายอินเสิร์ตข้างล่างค่ะ
ข้างล่างน้ำเยอะนั่นน่ะ
ราดน้ำจิ้ม
บอกว่าอย่าใส่เยอะ
ราดน้ำจิ้มไม่ราดเยอะมันเผ็ด
ตอนเช้าลิ้นที่ฉันจะไม่สู้ความเผ็ดนะคะ เพราะว่ามันยังแบบปรับตัวอยู่
ดิฉันขอกินน้ำส้มนะคะ
แต่ถ้าตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยร้อยเม็ดก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจะกินก็ลดเผ็ดลงหน่อยนะเออ
อืม
อือเผ็ดมาก
พริกไทยที่โบตำอ่ะมันจะออกมาเราร้อนเลย
อุ้ยน้องนิกมาหาว่ะร้อยวันพันปีไม่เคยมาหานี่มาหาเลยซ่าไหมเมื่อเช้ามา
เหรอ เมื่อเช้าซ่ามาก
ทำไมกัดเขาเหรอ
จะไปกัดเขาแต่ว่าพอพอเจ้าถิ่นมาหูมุนนุ่นแตกเลยอ่ะธนินบอกนุ่นแตก
อะไรคือนุ่นแตก
ขนมันไง
ตัว
นุ่นเลย
เลยว่าขนมันเหมือนนุ่นแตกอะ
รู้ป่ะเพื่อนมางานวันเกิดแจ้อะรูปไอ้ฟาโรจนแบบขนร่วงออกมาประมาณครึ่งหนึ่งอะร่วงจนโบต้องบอกเพื่อนให้หยุดอะ Hi fan around the world this is uh
ปูอบวุ้นเส้น
ปูอบวุ้นเส้น in Thai I don't know um how call it how how
เดี๋ยว
how you call it. Now I'm learn to speak English with my teacher. I hope my English is better soon.
ไม่จะบอกว่าอะไรวะเมื่อวานไปกินอาหารอิตาเลียนแล้วเชฟแบบเป็นคนอิตาเลียนพูดภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ
ดิฉันหนีเกือบตาย
บนโต๊ะเวลาทุกคนจะพูดภาษาไทยอะไร มันจะตอบเป็นภาษาอังกฤษ
ต้องต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า because I want to practice my English okay
อืม คือไม่ได้ว่าผิดนะเป็นเรื่องที่ดีกล้าแสดงออก
ใช่ I talk with my with your fan อะ
Yeah, with your fan.
คุยกับพี่นินพี่นินก็สอนต่างๆอ่ะศัพท์แบบว่าเออสิ่งนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเสร็จปุ๊บ
Yeah.
อาหารเสร็จพอดีอิ่มอิ่มเชฟมาขอบคุณทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยคนเนี้ยอยากจะพูดกับเชฟนะแล้วโบทำไงรู้ป่ะเวลาเชฟมา
พูดเป็นน้ำไหลไฟดับเลยเหรอ
แกล้งตายแกล้งตาย
ใช่ I'm asleep now.
คนนี้จะพูดกับเชฟเชฟบอกโอ้โอเคไอ้บอกอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ
ไม่แต่เราอะฟังยากอยู่แล้ว แล้วเชฟอะจะเป็นสำเนียงอิตาเลียน ฟังยากนิดนึงเราก็เลยเกรงใจเชฟ กลัวเชฟรำคาญเราเราก็เลยตายเลยวันนั้นอะ
ไม่เขาพูดบอกว่าจะกินพานาคอตต้าไหมแล้วเขาบอกปรากฏต้า
เออพนาคตแต่พี่ดินฟังออกหมดเลยอะชอบ
เก่งเก่ง
คือต้องแบบ practice with your boyfriend every day นะ เพราะว่า your boyfriend แบบ him English แบบ is good.
จริงๆอ่ะ
ก็อังกฤษของพี่ธนินอะกูดมากเลยอะ I แบบ I แบบ falling in love with him อะ
อืม
<laughs>
โบบอกกับ teacher ว่าเป้าหมายของโบคือโบจะทำ vlog เป็นภาษาอังกฤษ one day with English ให้ได้
อืมเก่งมากเลยเรามีเป้าหมายนะไม่แต่ถ้าอยากให้เร็วจริงๆต้องทำไงบ้างต้องหาเพื่อนหรือหาแฟนที่คุยด้วยกันทุกวัน
แล้วพี่ อืม นี่ไง your boyfriend นะ
เฮ้ยเราต้องคุยถึงรสชาติอาหารไหมว่ามันเป็น ยังไง
English is fun อะ
ใช่
มีความมันเข้มข้นมากถ้าเกิดสมมติใครเคยกินกุ้งอบวุ้นเส้นปกตินะอันนี้มันจะหอมเลยเนาะ
มันจะหอมแล้วมันจะแบบเผ็ดๆพริกไทยเผ็ดๆน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องกินอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเด็ดมาก
อ่า
อือหือข้างล่างบิว
ไม่มามาเทใส่จานหมดได้ป่ะมัน
หอมไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมหอมไม่ไหมอ่ะ
มันต้องรอให้มันหายเย็นก่อน เอ้ยหายร้อนก่อน ใครคิดเมนูพวกนี้วะมะ
มาคิดไง
มาเป็นคนแรกที่คิดเดี๋ยวกุ้งอบวุ้นเส้นอะ
ใช่ในประเทศเนี้ย
โดนฟ้องแน่นอน สุนีมั่นใจในตัวเองเกินไป
มันจะอบได้หลายอย่างทั้งปูปูเป็นตัวตัวแล้วก็ปูก้อนเนื้อปูก้อนแล้วก็กุ้ง
งูอบวุ้นเส้นได้ไหมมะ
กุ้งโอได้หมดกินไม่ได้จะต้องทำให้แล้ววุ้นเส้นก็ต้องเลือกด้วยเพื่อที่จะไม่เล็กไม่เละไม่อืด
เคยกินงูวะงูรสชาติเป็นยังไงวะ
เหมือนเคยเลยวะ
ทำไมเขาชอบ
เราเคยบ้างมะ
ไม่เคย
ตอนนั้นโบเป็นเด็กอะโบไปกินอาหารป่าร้านอาหารป่าแล้วโบไม่รู้แล้วก็ไปเลือกอะไรมาวะไปเลือกผัดเผ็ดนกกับปลาไหลมากินแม่ก็ขำใหญ่เลย
อืม เนื้อปูมันดึงอะ
แล้ว ใช่มันต้องเลือกแบบสดแล้วก็ต้องเป็นก้อนเท่านั้นไม่งั้นมันจะเออสดเขาบอกเพิ่งแกะออกมาเลย
เนื้อปูมันหวานอะ
อันนี้มันสู้ฟัน
แต่ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเอาปูไปอบกับอันนี้นะแบบมันคลุกกันกับ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่นะ
ผสมกับน้ำจิ้มเพราะว่ากลิ่นความเป็นปูมันจะหายไป
ใช่
มันเป็นอะไรนะ
ปู
ให้มาเอา
ช่วงนี้ชอบดู Netflix เรื่องอะไรตอนนี้ช่วงนี้ Netflix
โบกลับไปดู Moon Lover มาโอ้โหเกือบตาย
ไอเรื่องเจ๊ๆดูเรื่องอะไรนะ
หล่อมากอ่ะ
ก็นางหล่อ
ไม่แล้วเขาอ่ะถ่ายตอนเดินเท่ๆตอนยืนเท่ๆ
นางหล่ออะ
ถ้าวันหนึ่งโบได้เดทกับเราอะโบจะทำอะไร
โทษเอาไหม
ขอแค่ห้องนอนห้องเดียว
หมายถึงนั่งคุยกันเหรอ
ทำความสะอาดห้อง
<laughs> มาได้ยินป่ะ
มาไม่ได้ยินโมตั้งใจแต่หา
มันบอกว่าถ้าได้เดทกับดาราเกาหลีคนหนึ่งบิวถามว่ามันจะทำอะไรมันบอกว่ามันบอกว่ามันจะไปเดินห้างกับเขามันบอกว่าขอแค่ห้องนอนห้องเดียว
โอ้ ใช่
มันยังไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนั้นมันไม่รู้หรอก
ทำไมต้องมายุ่งกับความรักของโบ
จะรู้ต่อเมื่ออะไรปะได้ลอง
เออใช่
ได้มีประสบการณ์ได้ผ่านมันมาเว้ยเหมือนมันมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งอะแล้วโบก็แบบอยากเข้าไปมากเลยเฮ้ยมันต้องมีดวงดาวมันต้องสวยแน่คนที่เข้าไปแล้วเขาก็บอกว่า
ใช่ โอ้โห ใช่
มาปูให้โบหน่อย
อย่าเข้าไปเลยมันไม่มีอะไรหรอกมันมืด
มันชอบกินกระเทียมอ่ะแล้วแจ้งเข้าไปไหม
อาจจะจะเปรียบเทียบให้ฟัง
มาแล้วทำจะมาแล้ว
ยังมันโกหกคนที่เราบอกว่าเฮ้ยข้างในไม่มีอะไรเลยหายใจก็ไม่ออกแต่ข้างคาวไม่อะไร เออนี่แหละไม่มีไม่จริงจริงฉันจะอยากไปมันต้องมีเพชรแน่ๆฉันว่ามันต้องมีเพชร
แล้วทำไมแจ้ไม่ออกมาจากถ้ำอ่ะ
ไม่แต่หมายว่าความรักไม่ได้ไม่ดีมันแล้วแต่คน
มันดีมันแล้วแต่
อ๋อเหรอพี่นิน
คนเรามันร้อยพ่อพันแม่
ฮัลโหลพี่นินแจ้บอกว่าพี่นินเป็นถ้ำแล้วไม่มีอะไร
แม่บอกว่าเจอคนนี้ก็ดีไปอนุโมทนาบุญด้วย
ไม่มีอะไรมีแต่ค้างคาวพี่นินมีแต่ค้างคาวเลย
อย่ามาพูดมาก
อะไรของมึงวะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องไปหวาน
โบมี โบมี Easter egg
อันนี้เป็นหน้าของมะยงชิด
มาจาก
เพื่อนๆถ้าคลิปนี้ออกไปนะจะบอกว่าวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เจอกันนะคะที่ซีคอนบางแคเราจะไปปล่อยเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ขายโคซี่แล้วก็ขายเค้กกล้วยหอมที่นั่นนะคะซีคอนบางแคนะคะทุกคนติดตามในเพจ
กินข้าวกินหวานโคซี่แล้วก็บิวราพอแล้วก็โบกัญญานะคะ
ได้เลย
เฮ้ยเจ้าของหวานเต็มตู้เย็นเลย
เดี๋ยว
ฮะ
อันนั้นคืออะไร
อี Easter egg เมื่อวานไปวาดมา อืม ไว้ไว้ช็อกโกแลตอร่อย
อืมโอ้ มะยงชิดเด็ดมากอืมใครเอามาให้
เฮ้ยขึ้นร้านได้หน่อยดิเขาเอามาวันเกิดแจ้ยังไม่ได้ขึ้นได้เลยอ่ะขึ้นร้านได้หน่อย
อันนี้เป็นเค้กของร้านนั้นเหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะ
อืม
นี่มะยงชิดอร่อยมากทุกคนบิวทำคลิปตัดเสร็จแล้วนะมะยงชิดชีสพายเจอกัน
เตรียมดูคลิปวันเกิดแจ้ด้วยนะคะโบตั้งใจทำมากแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็ตั้งใจทำให้แจ้
สุดยอด วางแผนกันเป็นเดือนเลยค่ะ
เดือนจริงๆนะเว้ยแล้วเป็นสามอาทิตย์ที่ทรมานมากอยากให้ถึงเร็ว
เวลาที่เราจะเซอร์ไพรส์อะไรใครนะอึดอัดนะ
ๆอึดอัดมาก
โบชอบแบบเฮ้ยแจ้ดูนี่ดิแล้วแจ้มันชอบเอาไลน์ไปดูแล้วไลน์มันจะเด้งไงไลน์กรุ๊ปอะไลน์กรุ๊ปที่ไม่มีมันอะ มันจะเด้งขึ้นมาไง
ดูกันบ่อยมากเลยเหรอ
โอ้โหก็ดูว่าแบบแจ้ชอบอะไรเดี๋ยวเอาอะไรเดี๋ยวซื้อเค้กอันไหน
เฮ้ยดีใจมากเลยมีคนซื้อ glitter มาให้เต็มเลย
อืม
แล้วก็ของหวานที่เรากินกันอยู่นะคะจะขอกินไปอีกประมาณสิบเทปนะคะเอาออกมากินเรื่อยๆ
แต่บิวเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับวันเกิดมากนะเพราะหนึ่งปีมันมีครั้งเดียว
ใช่เลยเป็นครั้งเดียว
มันเหมือนกับเป็นวันของเราอะ
ปีนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอบคุณทุกคนมากที่อวยพรเข้ามานะคะรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากแจ้ร้องไห้เว้ย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ได้เก่งที่สุดในชีวิตละ
ถ้าอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไรที่ทำให้แจ้ร้องไห้นะคะ
ไม่แล้วคลิปเนี้ยคืออัดซ้อนอัดนะแจ้ก็อัดของแจ้ด้วยรู้ปะ
เออโบบอกให้ที่นินอัด
ตอนแรกในใจได้คิดรู้อะไรรู้ปะเออวันนี้เออธนินทำเป็นแบบว่านั่งรถไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายอะแจ้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแจ้ก็แบบ
เอ๊ะคลิปนี้มันจะมีอะไรดีนะเพราะว่าพาไปนวดก็ถ่ายไม่ได้อีกใช่ป่ะนวดแล้วก็นวดเสร็จไปไหนไปรับน้องแล้วก็งงว่าทำไมไม่ขับรถมาสองคันวะ
ไอ้ธนินก็คือเนียนมากนะตั้งแต่เช้าเอา rooftop เหมือนมึงด้วยนะ
เออ
เอา rooftop หรือเอาบนเรือ
ไม่โบโบโทรตอนที่เราคุยกันว่าแบบเราจะเอาที่ไหนอะแล้วโบก็โทรไปหาพี่นินด้วยบอกว่า
พี่นินคุยกับแจ้แล้วแจ้มันตกลงว่าจะเดี๋ยวไปกิน rooftop นะแล้วเดี๋ยวพี่นินทำเป็นคุยกับแจ้นะเรื่อง rooftop อะแล้วพี่นินอะก็เป็นคนจองนะจองแบบไม่ได้จองอะเพราะว่ากลัวแจ้ไปจองเลย
พอเดินเข้ามาจะเห็นแล้วไข่ทั้งต้ม
เห็นตรงไหนวะ
ตรงโต๊ะดิเจ๊ก็แบบมันจะออกไปกินข้าวข้างนอกปะวะกูไม่กินไก่
อ๋อจะเห็นเหรอว่ามันปิดไฟนะ
กูไม่ได้ตาบอดเนาะพอเพื่อนออกมาปุ๊บรู้แล้วอยู่บ้าน
โอเค
เออขอบคุณทุกคนมากนะคะที่อวยพรแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่จัดเซอร์ไพรส์ให้นะคะ
มันคืออะไรอะลูก
รอดูคลิปเลยนะคะบอกเลย มีน้องอีกคนนึงบอกว่าอะไรวะเดี๋ยวนี้พี่บิวไม่ค่อยเหมือนเดิมทำคอนเทนต์ไม่ค่อยเหมือนเดิมไม่เห็นเล่าเรื่องลี้ลับเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เออนึกว่าจะเป็นจำทุกโลก
ไม่บิวไม่ได้เป็นคนที่มีเซนส์นะทุกคนบิวไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้นเพื่อนๆยังจำได้ป่ะถ้าคนตัดขอย้อนคลิปนะคะย้อนคลิปที่โบพูดว่าโบไม่เชื่อยังไงโบก็ไม่เชื่อสรุปโบยังเชื่ออยู่ไหม
น้ำไปไหนหรอกน้ำ
ไม่เชื่อไม่เชื่อจนกว่าจะได้เห็นเป็นตัวแน่จริงก็มาเป็นตัวดิ
ใช่ป่ะอ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
สาธุ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แล้วปกติเนี่ยโบเนี่ยไม่เชื่อเลยจริงๆแล้วบิวก็เชื่ออย่างนั้นว่าโบไม่เชื่อเลยจริงๆ
ไม่เชื่อเลยไม่งมงายไม่เอาเลยนะเรื่องมูเตลูหรือว่า
แต่ถ้าทำแล้วไม่เสียหายก็ทำไป
หรือมีย้อนย้อนอีกได้ไหมย้อนแบบ
ไม่แล้วก็เลยติดกล้องนะบอกว่าอะไรนะแม่บอกว่าบิวเมื่อคืนข้างนอกอ่ะมีเสียง
ย้อนดูให้หน่อย
ย้อนดู
ก็กลัวเนาะแบบก็เปิดไปแล้วเจออะไรหรือว่าแบบอะไรก็เลยบอกแมว
โบมันขี้ตกใจเกินอ่ะมันตกใจอะไรวะมันคาด
พี่โอทุกทุกเช้าอ่ะเหมือนเขายื่นเฉยๆแล้วไปกรี๊ดใส่หน้าเขาอ่ะ
เออ
ไปทำกับคนอื่นอ่ะเขาโมโหมาด้วยนะเว้ยรู้ป่ะ
ไม่มันเป็นอะไร
ตกใจเจอเขาอย่างเงี้ยมันเป็นมุมอย่างเงี้ยแล้วเดินเจอกันแล้วโบก็กรี๊ดใส่หน้าเขา
ไม่
เขาก็เดินออกไป
ไม่ไม่ต้องโทษเขาเป็นกูด่าด้วยบอกน้องเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็มันตกใจอ่ะ
แล้วขอบอกตรงนี้
เฮ้ยโบขอเล่าอะไรให้ฟัง
แล้วขอบอกตรงนี้ว่าอะไรว่าเพิ่งรู้ว่าไอ้ดำที่ชอบกับไอ้เน็กเป็นพ่อไอ้เหลือง มันเป็นพ่อลูกกัน
รู้ได้ไง
ก็
มันเอาแมวตัวเมียทุกบ้านอ่ะ
เพราะว่าหางมันด้วนเหมือน
เออบิวก็งงเออห่างเหมือนกันนี่หว่าแล้ว
ไอ้ดำอีกตัวหนึ่งที่เป็นพี่เหลืองอะไอ้ดำใหญ่อะก็หางกุดเหมือนกันเนอะปะแล้วก็ไล่กัดกับลูกตัวเองก็งงเหมือนกัน
นี่มีคนเดียวในหมู่บ้านที่จับมันได้
คือเขาก็มาสงบศึกขอกิน
เดี๋ยวเอาคลิปให้ดู
แซนแมนไหม
นี่ไง
นี่ ถ่ายใกล้ๆ
เฮ้ย
ดูดู
มาได้ไงวะ
เขามาขอกิน
ดูหน้ามันดิ
อุ้ยแล้วหน้ามันน่ากลัวมากเลยอะ
หน้ามันหน้าเนี่ยหน้ามันอูมแบบ
บอนดี้
มึงตดเลยเหรอ
บอนดี้
ทำไมทำไม
แล้วมันไม่หนีด้วยนะ
ไม่หนีวันนี้ขอกิน เฮ้ยบิวปล่อยมันไปไหมขี้ไหม
ไม่มันจะดูให้จบไม่ตายไงมันก็จะดูให้จบ
ตื่นเต้นเหรอ
หิวไหม
แล้วดูมันมองดิน่ารักว่ะ
มันหิว
อ้วนมากเลยนะเนี่ย มากินปลาเร็ว
มันไม่หนีได้ไงวะ
น้าบอกให้มันจับเลยมันให้จับเลย
ไม่หนี มันให้จับ ปูดเชียว ดื้อเราอ่ะ
เออดูให้จบก่อน ได้นิดนึงแล้วนะอย่างเงี้ยไม่ทัน
ดูไปตดไปดูไปตดไปแต่
ไม่มาบอกนะอันนี้ปูเฉยนี่ปู โลไปกระสุนเลย
เร็วๆขอดูแล้ว
ไม่แล้วมันให้มาจับแค่คนเดียวนะคนอื่น
เฮ้ยยังดูอยู่
เออใช่
พอแล้ว
มึงไปขี้ไปบอตดอยู่นั่นแหละไปแล้ว
ไปแล้วทุกคนก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไม่ทัน
ไป
เดี๋ยวไม่ทันรอบรถ
เรารถไปขี้ไอโบไปอือแล้วไปเราดูคลิปมันเกิดนะ
ได้มาดูนี่ดิโคตรตลก
อะไร เอ้ยถ้าใครอยากรู้ไปติดตามนะคลิปวันเกิดบิวเอ้า
ก็ตอนแรกนึกว่าจัดบ้านพี่อนิน
นี่
เลยเอาของไปลงตรงนี้
ไม่เราดิวรถมาขนาดนี้เลยเหรอ
บ้านน้ำแข็งไง
รถเขารถบ้านน้ำแข็งเหรอ
เอ อรถขนน้ำแข็ง
แล้วนี่ใคร
ลุงน้อย
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ <laughs> อ่ะทุกคนเป็นน้ำจิ้มนะติดตาม
โบไปทิ้งอะไรเนี่ยอะไรปลาไปแล้ว
ไปแล้วค่ะบาย
บาย